สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็มาพบกับ เราช่องตามสไตล์แม่มาอีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาลดความอ้วนด้วยวิธี ง่ายๆ ไม่ต้องพึ่งยาจากอบเชยกันนะคะทุกคน ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะทุกคนก็มาต้มน้ำให้เดือดใส่น้ำลงไปสักประมาณเกือบครึ่งลิตรนะคะทุกคน เสร็จแล้วก็พอน้ำเดือดเราก็ตามด้วยอบเชยนะคะ ใส่อบเชยลงไปประมาณ สามถึงสี่ ก้านนะคะทุกคน พอน้ำเดือดแล้วเราก็ต้มต่อสักเคี่ยวต่อไปสักประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะทุกคน พอ ยี่สิบ นาทีแล้วเราก็นำอบเชย ลงจากเตาได้นะคะทุกคน แล้วเราก็นำอบเชยลงมาเทลงใส่แก้วนะคะทุกคน แบ่งเป็นสองแก้วนะคะ เพราะเราจะทำเป็นสองสูตรค่ะ สูตรที่หนึ่งเราจะเติมน้ำมะนาวลงไปสักประมาณ สองถึงสาม ช้อนชานะคะเพื่อนๆ สูตรที่หนึ่งจะได้ทั้งประโยชน์จากน้ำมะนาวได้ทั้งวิตามินซีได้ประโยชน์จากอบเชยด้วยค่ะ สูตรที่สองเราจะใส่ ผสมกาแฟดำลงไป กับน้ำอบเชยนะคะ กาแฟดำกับน้ำอบเชยช่วยคุม ไม่ให้เราหิวข้าวเร็วด้วยค่ะ ควบคุมไม่ให้หิว บ่อยได้นะคะทุกคนในน้ำอบเชยของเราจะมีความหวานอยู่นะคะ เพื่อนๆเราไม่ต้องเติมน้ำตาลก็ได้ค่ะ หรือจะเติมนิดหน่อยก็ได้ค่ะ แต่ทางเราจะใส่น้ำผึ้งลงไปนิดหน่อยนะคะ อบเชย น้ำมะนาวน้ำผึ้งนะคะ หอมหวานอร่อยมากเลยค่ะ ทานง่ายนะคะทุกคน สูตรกาแฟดำก็ทานง่ายทานอร่อยค่ะ เพื่อนๆลองไปทำดูกันนะคะ อบเชย ช่วยลดไขมันในเลือด ช่วยลดน้ำตาลในเลือด ช่วยลดความดันโลหิตสูง ช่วยรักษาโรคกระเพาะอาหาร ช่วยลดอาการกรดไหลย้อน จุกเสียด และมีประโยชน์อีกมากมายเลยค่ะ สูตรนี้ทานวันละ หนึ่งถึงสอง แก้ว นานติดต่อกันหนึ่งเดือน สามารถลดน้ำหนักได้ สองถึงสาม กิโลเลยนะคะ และในอบเชยสามารถสร้างคอลลาเจนให้กับผิวของเราได้ด้วยนะคะทุกคน และเพื่อนๆอย่าลืมทานอาหารให้ครบห้าหมู่กันนะคะ ไม่ควรอดอาหารกันค่ะ และทานแค่พอดีกันนะคะทุกคน ไม่ควรทานมากเกินไปค่ะ เป็นไงบ้างคะทุกคน อยากหุ่นสวย อยากหุ่นดี อยากผอมกันแล้วใช่ไหมคะ ไปทำทานกันเลยนะคะ หรือเพื่อนๆจะทำแบบง่ายๆก็ได้ค่ะ สูตรนี้ ใส่อบเชยลงไป ใน กาต้มน้ำร้อนของเราได้เลยก็ได้นะคะ ใส่ลงไป ประมาณ สามถึงสี่ ก้าน ต่อน้ำหนึ่งลิตรนะคะเพื่อนๆ สูตรนี้ แช่ไว้ในกระติกน้ำร้อนเลยค่ะ แล้วก็กดทานได้ ตลอด ทั้งวันได้เลยค่ะเพื่อนๆ ง่ายๆค่ะ หากคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อนๆ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปต่อไปของช่องเราด้วยค่ะ